อ่ะ
อ่า
อันนั้นเพื่อน ก่อนจะไป
เตงเชิญไป
จะต้องพบความสุข
ตะเลงเตงเตง
<laughs> ก็
เต
มาที่รัก
ง
ก็จะกลับบ้าน
เตงเต
จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
งตะเลงเตงเตง
โอ้มีความสุขมาก
เตงเตงตะเลงเตงเตง
มีความสุขขนาดไหนคิดดูอยู่เมืองนอก
หิมะมือแรกปีนี้
มื้อมื้อแรกไงมัน
แรกอะไรเล่าอุ้ย
เออ
หลายมื้อแต่ว่า
มือสุดท้ายโอ้
วันนี้แหละมื้อสุดท้ายน่ะ
จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เออมันจะมาอีก เย็นเนี้ยมันจะมาอีก เยอะกว่าเก่า
โอ้ตาย
ไฮโม
เดือนเดือน
ดาดาดา
เพื่อนทำงาน ผู้บ่าวผู้บ่าว
โอ้ยหาย
เว้ยถ่ายวิดีโอบ่
เออ
หากินข้อถึงว่าบอก
<laughs>
คือให้จังสั้น
เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะ
นะงามก่อนงามก่อน
อืมงาม
ผมก็มีเด้อผมยาวๆเลยนะ
นี่ดูหลังรถดิ
เออ
ว่าไปกวดรถไฟได้เท่ายืมมั่งตัวเองแล้วยืมด้วย ที่ปัดรถอะ
ต้องให้รอไหมน่ะกว่าตัวเองจะเสร็จ
รอสิ ไม่รอจะได้ที่ฝาดเหรอ
มันเป็นแท็กซี่วะเพื่อนเรา
มาเร็วๆไม่ต้องไปฝาดหลังคาน่ะแล้วก็วิ่งมันก็หกลงเว้ย
ไม่เขาให้เอาลงเดี๋ยวพี่
เออ
เพราะ
เจ๊
มันปลิวใส่คนอื่นเขา
ว่าเออ
โอ้ยเราไม่ออกทางด่วนเราออกทางธรรมดา
เออ ไม่ทางไหนก็ต้องเอาลงเพราะว่า
โอ้ยของข่อยเอาลงมาถึงรถสูงรถสูง
แป๊บนึงตุ๊กเอาเอาเอาไว้ในรถเลยเราขี้เกียจรอ
ตัวเองพรุ่งนี้จะฝาดอะไรหรอ
ที่บ้านมี
เวลา เวลาเราวิ่งมันจะปลิวไปใส่หน้า
ของแฟน
งั้นเดี๋ยวเราเราเป็นมือฝาดก็ได้
รถเขาเด้
เจาะรูไป
มามาเอาไปเลย
เงอะไม่เอา ไม่ฝาด
ไว้ขึ้นหลายใจแท้
บอกให้ว่าถ่ายรูปให้หน่อยก็ไม่มา
เอาจะ
ก็เอาวิดีโอเอากล้องมาสิ
ให้ดู
นี่นี่
ขับตามไปถ่ายให้เราไหม
เดีย
มามาถ่ายด้วยกัน
เดียล่ะเดียล่ะ
มาแววไปรถพี่ก่อน
มานี่มาถ่ายด้วยกัน
เป็นรถพี่ก่อน
เอาเดียล่ะนี่
กำลังเรียนอะไรอยู่วะ
เออไปถ่ายถ่ายรถพี่ดาเราไปถ่ายรถพี่ก่อนวันนี้ไม่ต้องรีบหรอก
เอาก็ถ่ายถ่ายแล้วก็อ่า
มาถ่ายด้วยกันกดถ่ายก็ได้
ถ่ายแล้ว
มาแม่กดด้วยเอากดทำไงวะกดคืนมา
อ่า
ไหนอะ
เออ
มันไม่
มันมีกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย
มันไม่มี
นั่นเด้ตัวกลมๆนั่นเด้
อ่า อืม
โอ๊ยมันถ่ายไม่ได้
ไม่ถ่ายไม่ได้โอเคโอเค
มันถ่ายไม่ได้
เอาทีละก็ไปเลย
เอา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 แต่สองสาว ก็พอละ อืมถ่ายเลยอันนี้ถ่ายวิดีโอนะ
ก็
จัก
นี่นะ
กดตรง
แล้วว่าหูแล้ว
กดตรงไอ้แคมราน่ะเอ้ยกดตรง
อย่าไปอย่าอย่าไปใกล้รถเขาน่ะนะเดี๋ยวสีห้อง
เอา
<laughs> รถเขาสีห้องวีดวีด
อืม